โอ้ วันนี้ไปเที่ยวไหนดี โอ้ย น่าเบื่อจังเลย ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดี โอ้ โอ้ ผมจะไปทางนั้น คุณช่วยหลบทางไปหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ย แกต้องผ่านกระบองฉันไปก่อน โอ้ พอดีผมไม่อยากมีเรื่องอ่ะ โอ้ย วันนี้ผมจะไปกินข้าว โอ้ย หลบไป ไม่เว้ย งั้นเดี๋ยวมานะครับ โอ้ แบบนี้ผมต้องโทรหาให้เพื่อนมาช่วย ฮัลโหล
ว่าไง
มาช่วยหน่อย
มีอะไรอีกแล้ว
ไม่มีคนจะมารุมกระทืบฉัน โอเคเอาพวกมาเยอะๆ
ได้ เดี๋ยวไป
เลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวเอาพวกมาให้
โอเคโอเค ตูด เย่ พวกแกแทง แกเสร็จฉันแน่ อี แกคิดว่ามันไปทำอะไรวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันน่าจะหนีไปแล้วแหละ โอ้ นั่นมันอะไรวะน่ะ ไหน โอ้ โอเค ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร งั้นฉันไปก่อนนะ
ได้ เอ๊ะ เอาล่ะ พวกไอ้นักเลง พวกแกตายแน่ เออ เพื่อน เพื่อน โอ้ย อย่าเพิ่งไป เอ้ย อย่าเพิ่งไป เอ้ย เอ้ย รอฉันก่อน
โอ้ย ไปแล้วเว้ย โอ้ย กว่าโดนยิงไปแล้ว โอ้ย
รอฉันก่อน
โอ้ย
โอ้ โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมวางอาวุธแล้วพี่ ขอโทษผมนะพี่ เออ ผมขอโทษพี่ ผมขอโทษ
เฮ้ย แกไปขอโทษหัวหน้าฉันโน่น
ได้แล้วครับพี่ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ยกโทษให้ผมเถอะ โอ้ ผมขอโทษ
เอ้ย เอาหน้ามาใกล้ๆ
โอ้ มีอะไรเหรอ
ลูกเตะตัวเขียว <laughs> ง่า สมน้ำหน้า ไปละ ไปกินข้าวดีกว่า โอ้ ขอบคุณมากนะไอ้ส้ม ไม่เป็นไร
แล้วเขียวนั้นก็ได้ไปกินข้าวอย่างมีความสุข สุข สุข